สวัสดีครับ กับผมนายคาเชนวิเศษโยธา วันนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อการพูดให้คำปรึกษาครับ คนเรานั้นเมื่อมีความทุกข์ใจ ก็อยากระบายออกกับผู้อื่น แต่ไม่รู้จะไประบายหรือขอคำปรึกษากับใคร หลายคนอยากจะเป็นที่ระบาย หรือให้คำปรึกษาช่วยเหลือ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวอย่างไร หรือพูดอย่างไร ทำการช่วยเหลือไปอย่างงูงูปลาปลา ทั้งที่มีความปรารถนาดี แต่ขาดทักษะที่ควรรู้ การให้คำปรึกษา หมายถึง กระบวนการที่ช่วยบุคคลผู้ประสบปัญหา และมีความต้องการต่างๆ ให้แก้ปัญหาได้ และสามารถสนองความต้องการต่างๆ เหล่านั้นได้ โดยการช่วยเหลือนั้นมาจากความรู้ ความชัดเจน และเป็นผู้ที่ได้รับการฝึกอบรมมาแล้วอย่างดีในเรื่องการให้คำปรึกษา หลักการให้คำปรึกษา หนึ่ง ผู้ให้คำปรึกษาเต็มใจที่จะให้คำปรึกษา สอง การให้คำปรึกษามีวัตถุประสงค์ให้ผู้คำปรึกษารู้จักตนเอง สาม ผู้ให้คำปรึกษาจะต้องเป็นผู้ได้รับการฝึกฝนและอบรม สี่ ผู้ให้คำปรึกษาไม่ควรตัดสินใจแทนผู้ขอคำปรึกษา ห้า ผู้ให้คำปรึกษาต้องเข้าใจในสิ่งต่างๆ คุณสมบัติผู้ให้คำปรึกษา หนึ่ง มีความจริงใจ สอง มีความเห็นอกเห็นใจ สาม ไม่อคติ สี่ ยอมรับความคิด เทคนิคให้คำปรึกษา หนึ่ง การใช้คำกว้างๆ เช่น คุณกำลังคิดอะไรอยู่คะ สอง การให้คำกล่าวนำทั่วไป เช่น คะ ค่ะ เป็นอย่างไรต่อคะ สาม การสะท้อนคำพูดของผู้ใช้บริการ เช่น การพูดซ้ำ สี่ การยอมรับผู้บริการ โดยการพยักหน้ารับ เช่น การพยักหน้ารับ หรือค่ะ สุดท้ายนี้นะครับ ที่ปรึกษาทำได้แค่ชี้ทาง ส่วนคนที่ต้องเดินไปตามทางนั้น คือตัวคุณเองครับ ขอบคุณครับ